ครับ คลิปนี้จะมารีวิว deck ของลูกค้านะครับ ก็คือ deck ยอดฮิตนะฮะ เป็น ตัวที่เก่งที่สุดในสีฟ้า เอ้ยในสีเขียวดำเลยนะครับ ฟ้ามาจากไหน นะครับ ในงบประมาณ 2,500 บาทนะฮะ Lathril Blade of the Elves นะครับ ผมได้จัด deck นี้ไปประมาณ 3-4 deck แล้วนะครับ แต่ว่ายังพอจะมีของอยู่อีกนะครับ น่าจะพอจะจัด deck ได้อีก 1 deck นะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ทักมานะครับ เพราะว่าข้าวของทีมงานเอลจะหมดบ้านอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ความสามารถของเขาเนี่ยก็คือสามารถที่จะเมื่อตีเข้า player แล้วเนี่ย จะ เมื่อทำ damage เท่าไหร่ก็จะสามารถสร้าง Elf Warrior ตามจำนวน damage นะครับ ที่ทำให้เราจะมีโทเค็นเหล่าทหารเอลฟ์อยู่มากมายเลยทีเดียว แล้วก็ เราจะ buff ตัวนี้ด้วยวิธีการต่างๆ แล้วก็ทำให้เรามีเอลฟ์เยอะแยะ เพื่อจะได้ใช้ท่า ulti นะครับ โดยการ tap Lathril แล้วก็ tap ลูกน้องอีก 10 คนนะครับ จะเป็นเอลฟ์ตัวไหนก็ได้ จะเป็นโทเค็นก็ได้นะครับ แล้วเราจะดูดเลือดจาก opponent ทุกๆคนนะฮะคนละ 10 หน่วย แล้วเราจะได้เพิ่มอีก 10 หน่วยนะครับ จะเป็นท่าปิดโดยการดูดเลือดก็ได้นะครับทำการ tap พิธีกรรมนะฮะทำแบบนี้ 3 หรือ 4 ครั้งก็ชนะแล้ว หรือว่าเราจะเอาเหล่าเอลฟ์ที่เรามีมากมายเนี่ยไปแห่รุมตีจะ buff จะทำอะไรก็ได้เลยนะครับ เพราะว่าเอลฟ์ของเราเนี่ยส่วนใหญ่จะ ramp mana เก่ง แล้วก็ buff พลังเพิ่มเพิ่มเพื่อนเพื่อนเพื่อนให้เก่งด้วยนะครับผม ดังนั้น deck นี้ก็จะประกอบไปด้วย creature ประเภทเอลฟ์อยู่มากมายเลยทีเดียวนะ ซึ่งเหล่าเอลฟ์เนี่ยก็จะมีความสามารถในการสนับสนุนซึ่งกันและกันนะฮะ แล้วก็จะได้ใส่การ์ดอีกหลายใบที่มีความเป็นสีดำด้วยนะฮะ สีเขียวเนี่ยจะเน้น buff พลังแล้วก็เน้น ramp mana ใช่ไหมครับ แต่สีดำเนี่ยจะเน้นดูดเลือดนะฮะ แล้วก็เน้นในการ destroy นะฮะ ในการฆ่าตัวที่เราเกะกะขวางทางนะครับ แล้วก็ยังมีตัวที่สามารถที่จะปล่อยพิษด้วยนะฮะ เสริมเสริมเข้าไปที่ทำให้หลากหลายเลยทีเดียว การ์ดเอลฟ์เนี่ยเป็นการ์ดที่มีมาคู่ตั้งแต่ Magic ตั้งแต่ยุคแรกๆเลยนะครับ ประมาณ 30 ปีอะ ดังนั้นเราจะมีการ์ดที่สนับสนุนความเป็นเอลฟ์เนี่ยเยอะแยะมากมายอยู่ที่ selection อยู่ที่ choice ของเราว่าเราจะเลือกอะไรนะครับ สามารถอัปเกรดเพิ่มเติม artifact ที่ใช้ในการ sac เอลฟ์แล้วก็ได้ mana ด้วยก็ได้นะฮะแต่ว่าอันนี้ถือว่าเป็น deck budget เริ่มต้นนะฮะสำหรับ Lathril เนี่ยในงบ 2,500 บาทก็มีการ์ดแจ่มๆอยู่แล้วหลายใบนะครับ ผมอาจจะไม่ได้มาอ่าน detail นะครับเพราะว่าอธิบายไปแล้วหลายรอบแล้วก็จะได้ให้ดูการ์ดโดยพื้นฐานรวมๆนะครับ ส่วน Instant เนี่ยก็จะเป็น Instant ประเภท Removal นะฮะที่จะใช้ในการกำจัดใช้ในการฆ่าใช้ในการเคลียร์ permanent แล้วก็ตัวนี้ไม้เด็ดเลยนะที่ทำให้สามารถที่จะ untap creature ของเราทุกๆตัวนะครับ ดังนั้น creature ตัวไหนที่ใช้ในการ tap mana ก็สามารถที่จะลงทุนไป 1 หน่วยเท่านั้นเอง เพื่อสามารถ tap mana ได้อีกนะอาจจะคุ้มค่ามากๆเลยทีเดียวอาจจะปิดเกมได้เลยก็ได้จากใบนี้นะฮะ ต่อไป Sorcery ก็แน่นอนว่าสีเขียวก็จะเด่นในการ ramp mana อยู่แล้วนะฮะ แล้วก็เมื่อเรามีค่ามี mana เหลือเยอะก็เอาไปยอมจ่าย life นิดหน่อยนะฮะใช้ในการจั่วเติมทรัพยากร อาจจะไม่มีการ์ดเคลียร์บอร์ดที่เก่งนะฮะแต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็นการ์ดที่เคลียร์ได้ประมาณหนึ่งนะฮะเคลียร์ non elf นะฮะ-2 -2 เพราะว่าเราอาจจะไม่ได้เคลียร์บอร์ดเกลี้ยงเกลาแต่ว่าเราจะใช้จำนวนที่มีมากมาย แล้วก็ความบิ๊กเบิ้มของทีมงานเราในการอัดคู่ต่อสู้ให้จมดินอยู่แล้วนะครับผม ตัวนี้นะครับ Beastmaster เนี่ยถือว่าเป็นไม้เด็ดที่เข้ากับ deck นี้มากๆเลยนะ ผมใส่เข้าไปเสริมเพิ่มเติมนะฮะเพราะว่าเมื่อเรามีการ tap creature นะฮะโดยที่เราอาจจะไม่ต้องตีก็ได้นะครับ เมื่อเรา tap เอา mana เนี่ยมันก็จะนับนะฮะแล้วมันก็จะเอาเคาน์เตอร์วางไว้บนตัวของ Beastmaster Ascension ตัวนี้แหละ และเมื่อสะสมครบ 5 เม็ดเนี่ยทุกๆตัว creature ของเราก็จะบิ๊กเบิ้มขึ้นทันทีเลย ทุกตัวจะบวก5บวก5นะฮะทำให้เหล่าเอลตัวเล็กตัวน้อยกลายเป็นเอลที่ได้รับพลังนะฮะฉีดยาอะดรีนาลีนนะกระตุ้นต่อมนะฮะตีได้อย่างรวดเร็วรุนแรงนะครับผม Enchantment ใบอื่นก็จะสนับสนุนการที่เรามี creature ของเราตายจะดูดเลือดนั่นนี่นะฮะตัวนี้ถ้ามี mana เหลือเยอะก็สามารถปั๊มให้ทุกตัวเป็น 7-7 ได้นะครับผม ส่วน Artifact นั้นก็จะเป็น Artifact ที่ตัวนี้พื้นฐานอยู่แล้วทำให้ Lathril ของเราลงมาแล้วเราได้สามารถใช้ตีได้ทันทีนะฮะโดยเฉพาะ Lathril เนี่ยมีความสามารถอีกเพิ่มเติมอีกก็คือมี Menace นะฮะเมื่อตีแล้วต้องใช้ creature อย่างน้อย 2 ตัวมาบล็อกนะฮะส่วนใหญ่จะทำให้เราสามารถเลือกที่จะตีใน A ใน B ใน C ก็ได้ที่จะทำให้เราได้ damage แล้วก็ได้ สร้างโทเค็นเพิ่มเติมขึ้นอย่างง่ายดาย และ Staff of Domination นี้ก็เป็นใบที่ทำให้เราสามารถที่จะมี Infinity Mana ได้ครับ มีความสามารถหลากหลายเลยจะจั่วก็ได้นะจั่วหมดกองก็ได้ หรือว่าใช้ในการ untap นั่นนู่นนี่ได้ อันนี้อยู่ที่การพลิกแพลงของเรานะครับผม ก็ต้องไปเรียนรู้กันเพิ่มเติมนะตัวนี้ที่ทำให้เราสามารถ sac แล้วก็เพื่อในการหมุนมือได้นะสองใบนี้ก็เป็นการเสริมเข้าไป ต่อไป land นะครับ land ก็จะเป็น non basic land ใส่เสริมเพิ่มเติมไปนิดๆหน่อยๆนะฮะที่เหลือเป็น basic land นะครับผม ซึ่ง non basic land เนี่ยก็จะมีความสามารถ ที่เสริมเข้าไปก็คือตัวนี้ใช้ในการสร้างโทเค็นตัวเล็กตัวน้อยได้นะครับ เอามาขวางหูขวางตานิดๆหน่อยๆอาจจะเอาไว้ sac หรืออาจจะไว้ บล็อกอะไรก็ได้นะครับ ใบนี้จ่าย 5 แล้วก็ sac ตัวมันทิ้งเนี่ยจะทำให้เราสามารถที่จะสร้าง Green Elf Warrior ขึ้นมาได้นะ และยังมีความสามารถที่จะ-2 -2 ได้ด้วยนะครับเป็นการ์ดที่เข้ากับ deck นี้อย่างสุดๆไปเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือโทเค็นนั่นเองผมก็ได้เลือกเหล่าทีมงาน Elf Warrior นะฮะเอาไว้ให้มากมายเลยทีเดียวนะฮะอย่างน้อยๆ กองทัพเราต้องดู เนี่ย ไม่แพ้ใครนะฮะ ที่เหลือก็จะเป็นการ์ดที่ generate ด้วยการ์ดใบอื่นนะเป็นโทเค็นที่สร้างมาจากการ์ดใบอื่น ก็เป็น Raccoon Beast Plant Morph ตัวนี้เอาไว้คว่ำนั่นเองครับผม ประมาณนี้นะครับ deck นี้ก็เป็น deck ที่เล่นสนุกนะฮะเล่นได้ตั้งแต่มือใหม่ มือเก่า มือเก๋านะฮะที่จะ อัปเกรดไปจนถึงระดับ C เลยก็ได้นะครับ อยู่ที่ความสามารถของเราแล้วก็วงที่เราเล่นแล้วก็สุดที่สำคัญที่สุดก็คืองบประมาณนั่นเองนะครับ มือใหม่ผมแนะนำให้อยู่ที่ bracket 2 bracket 3ก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปเข้าสู่โลก Grand Line นะฮะเอาแบบเล่นสนุกๆนะครับ จะได้งบประมาณ 2-3 พัน 4,000 เงี้ยแล้วก็เปลี่ยนเป็นหลายๆ deck เพื่อจะได้เข้าใจตัวเราเองนะครับ แล้ว deck ไหนที่เราชื่นชอบค่อยไปอัปเกรดเสริมเพิ่มเติมในภายหลังก็ได้นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจจะจัด deck ก็ทักมาทางเพจลุงจิได้เช่นเดิมนะครับ สวัสดีครับ